สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเยาทีอาคานะคะ และตอนนี้เยาก็อยู่ที่ทีอาคารถมือสองเสรีไทย เจ็ดสิบสาม ค่ะ วันนี้นะคะเยามีรถราคาเบาๆผ่อนสบายๆ ไมล์หลักหมื่นกิโลมานำเสนอเป็นคันนี้เลย TOYOTA VIOS หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ บอกเลยนะคะว่ารถคันนี้ใช้งานน้อยมากๆเลยค่ะ ราคาป้ายแดงของเขานะคะอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท แต่ทางทีอาคาจัดให้ไปเลยค่ะ เหลือเพียง สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียงเดือนละ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ เราไป ไงกันบ้างคะสำหรับรถ TOYOTA VIOS หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันสิบเจ็ด ราคาเบาๆเพียง สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าหากลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจรถ TOYOTA VIOS คันนี้สามารถติดต่อได้ตามลิงก์ด้านล่างนี้เลยค่ะ หรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ สี่ สาม สาม เจ็ด เจ็ด สี่ หรือทักมาที่เพจ Facebook รถมือสอง ทีอาร์ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย